ตำรวจสอบสวนกลางโดยทีมสื่อสารองค์กรเตือนภัยที่มักมาในเทศกาลสงกรานต์ให้กับประชาชนที่เตรียมเดินทางกลับภูมิลำเนา โดยจัดกิจกรรมที่สถานีขนส่งหมอชิตสอง เน้นภัยออนไลน์ใกล้ตัว เช่นเพจที่พักปลอม ที่มักจะจัดโปรโมชั่นราคาถูก หลอกขายสินค้า รวมถึงไอเทมเกี่ยวกับสงกรานต์แต่สุดท้ายปิดเพจหนี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกสนานให้ประชาชนได้ร่วมเล่าประสบการณ์จริง ที่เคยเจอจากมิจฉาชีพรูปแบบต่างๆ โดยทีมตำรวจสอบสวนกลางได้ให้คำแนะนำและวิธีสังเกตกลโกงต่างๆ ก่อนแจกกระเป๋ากันน้ำสุดเก๋แบรนด์ CIB ให้ประชาชนด้วย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่จัดกิจกรรมก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก สนับสนุนช่วงข่าว Police News Update Plus โดย หมูย่างเมืองสุพรรณ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ บี Custom Tailor ชั้น สาม เอ็ม บี เค